สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะในชั่วโมงคณิตศาสตร์นะคะสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนในเนื้อหาเรื่องของการบวกและลบจำนวนนับที่มากกว่าหนึ่งแสนและศูนย์ การบวกจำนวนสองจำนวนนะคะ อันดับแรกนะคะการบวกจำนวนที่ไม่มีการทดนะคะ เช่นตัวอย่างเช่น สองแสนหนึ่งหมื่นสามพันสิบสอง บวกด้วย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยยี่สิบสาม ถ้าดูจากกราฟนะคะ ในส่วนแรกนี้นะคะเป็นพื้นที่ของ สองแสนหนึ่งหมื่นสามพันสิบสอง ส่วนที่สองเป็นพื้นที่ของ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยยี่สิบสาม เราอยากรู้ว่าพื้นที่ทั้งหมดมีค่าเท่าไหร่ แล้วก็หา ผลบวกนะคะ ขั้นที่หนึ่งนะคะ ตัวตั้งคือ สองแสนหนึ่งหมื่นสามพันสิบสอง ตัวบวกคือ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยยี่สิบสาม ขั้นที่หนึ่งให้เราบวกในหลักหน่วย สองบวกสามได้เท่าห้า ขั้นที่สองบวกในหลักสิบ หนึ่งบวกสองได้สาม ขั้นที่สามบวกในหลักร้อย หกบวกศูนย์บวกหกได้หก ขั้นที่สี่บวกในหลักพัน สามบวกสี่ได้เจ็ด ขั้นที่ห้าบวกในหลักหมื่น หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง ขั้นที่ หก บวกในหลักแสน หกบวกสองบวกหนึ่งได้สาม ผลลัพธ์ ของ สองแสนหนึ่งหมื่นสามพันสิบสองบวกหนึ่งแสน หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยยี่สิบสามได้เท่ากับสามพันสอง ขออภัยค่ะ สามแสนสองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสามสิบห้า วิธีสอง การบวกที่มีการทด สองจำนวนนะคะหนึ่งจำนวนแรกคือ หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพันหกร้อยยี่สิบสาม บวกด้วย สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ดูจากพื้นที่ส่วนที่หนึ่งคือพื้นที่ของ หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพันหกร้อยยี่สิบสาม พื้นที่ส่วนที่สองคือพื้นที่ของ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ พื้นที่จะเป็นทั้งหมดมีค่าเป็นเท่าไหร่ ขั้นที่หนึ่งนะคะให้เราบวกในหลักหน่วยก่อน สามบวกสี่ได้เจ็ด ขั้นที่สอง บวกในหลักสิบ สองบวกสองได้สี่ ขั้นที่สาม บวกในหลักร้อย หกบวกหนึ่งได้เจ็ด ขั้นที่สี่บวกในหลักพัน แปดบวกห้าได้สิบสาม ใส่สามในหลักพันทดหนึ่งในหลักหมื่น ขั้นที่ห้า บวกในหลักหมื่น ห้าบวกเจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับสิบสามใส่สามในหลัก ห้าบวกเจ็ดบวกหนึ่ง เท่ากับสิบสามใส่สามทดหนึ่ง หนึ่งบวกสองบวกอีกหนึ่งเท่ากับสี่ นั้นผลลัพธ์ทั้งหมด คือ หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพันหกร้อยยี่สิบสาม บวกด้วย สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เท่ากับ สี่แสนสามหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด ทีนี้เรามาดูเรื่องของการลบจำนวนสองจำนวน นะอันดับแรกคือการลบที่ไม่มีการกระจายนะ ของ ห้าแสนหนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยสี่สิบสาม ลบด้วย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม พื้นที่ส่วนที่หนึ่ง พื้นที่ทั้งหมดนี้นะคะ พื้นที่ทั้งหมดนี้คือพื้นที่ของ ห้าแสนหนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยสี่สิบสาม ลบออกไป หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เพราะนั้นพื้นที่ส่วนที่เหลือตรงนี้นะทั้งหมดนี้ที่เหลือนี้จะมีค่าเท่าไหร่ เรามาหาผลลบเลยนะคะ ตัวตั้งคือ ห้าแสนหนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยสี่สิบสาม ตัวลบคือ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ขั้นที่หนึ่งให้เราลบในหลักหน่วยก่อน สามลบสาม เหลือศูนย์ ขั้นที่สองลบในหลักสิบ สี่ลบสองเหลือสอง ขั้นที่สามลบในหลักร้อย หกลบห้าเหลือหนึ่ง ขั้นที่สี่ ลบในหลักพัน สี่ลบสองเหลือสอง ขั้นที่ห้าลบในหลักหมื่น หนึ่งลบหนึ่งเหลือศูนย์ ขั้นที่ หก ลบในหลักแสน ห้าลบหนึ่งเหลือสี่ ดังนั้น ห้าแสน หนึ่งหมื่นสี่พัน หกร้อยสี่สิบสาม ลบด้วย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เท่ากับ สี่แสนสองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ต่อ ไป การลบสองจำนวนที่มีการกระจาย ตัวตั้งคือ หกแสนห้าหมื่นแปดพันหกร้อยยี่สิบสาม ลบด้วย สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ พื้นที่ทั้งหมดนี้คือ จากกราฟนะ พื้นที่ทั้งหมดนี้คือ หกแสนห้าหมื่นแปดพันหกร้อยยี่สิบสาม ลบออกไป สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ดังนั้นในส่วนที่เหลือตรงนี้จะเป็นเท่าไหร่ นะ เราก็มาหาผลลบกันเลยนะคะ ขั้นที่หนึ่งลบในหลักหน่วย สามลบสี่ ไม่ได้ เพราะสามน้อยกว่าสี่ กระจายหลักสิบมาหนึ่งสิบเป็นสิบสาม สิบสามลบออกสี่เหลือเก้า ขั้นที่สอง สองถูก กระจายออกไปหนึ่งเหลือหนึ่ง นะคะ ลบไม่ได้ ไปกระจายหลัก ร้อยมาหนึ่งสิบหรือเรียกว่ายืมมาจากหลักร้อยมาหนึ่งเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดลบสองเหลือเก้า ขั้นที่สามลบในหลักร้อย ห้าลบหนึ่งเหลือสิบ ห้า หกที่ถูกยืมไปเหลือห้า ห้าลบหนึ่งเหลือสี่ ขั้นที่สี่ลบในหลักพัน แปดลบห้าเหลือสาม ขั้นที่ห้า ห้า ลบเจ็ดไม่ได้ ไปยืมหกมาหนึ่ง นะคะ หนึ่งแสนเป็นสิบห้าแสน สิบห้าแสนลบออกเจ็ดเหลือแปด ขั้นที่หก ลบในหลักแสน หกถูกยืมไปเหลือห้า ห้าลบสองเหลือสาม ดังนั้น หกแสนห้าหมื่นแปดพันหกร้อยยี่สิบสาม ลบด้วย สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เท่ากับ สามแสนแปดหมื่นสามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า นั่นคือคำตอบนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะในเรื่องของการบวกและการลบจำนวนสองจำนวนที่มากกว่าหนึ่งแสนนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในใบงาน ต่อได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ